ครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับภัยมิจฉาชีพนะครับที่มาทาง TikTok นะครับนะมันมาหลายแพลตฟอร์มมากๆนะครับที่ได้ยินข่าวนะครับจาก TikTok เนี่ยมิจฉาชีพก็ทักมาหานะครับพี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะฮะที่ชื่อคุณคิงนะครับที่เป็นไปตามข่าวนะครับก็ได้ แจ้งทางตำรวจไซเบอร์นะครับแล้วก็ พาทางคุณทนายรณรงค์นะครับนะที่ตามข่าวนะครับก็สูญเงินนะครับทาง โลกโซเชียลจากทาง TikTok เนี่ยนะครับ3 ล้านนะ มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับมันมหาศาลเลยนะฮะ ก็คือ ให้ทำภารกิจนะครับก็เหมือนในโลก Facebook เลยนะครับทำภารกิจอีกแล้วนะครับที่เป็นข่าวสูญเสียนะครับน้อง เด็กม.3 คนนึงอะนะครับเราก็ไม่อยากพูดถึงอะไรมากนะครับ ก็เนี่ยให้ทำภารกิจนะครับ ทักมาทาง TikTok นะครับทักคุณคิงนะฮะ บอกว่ามีภารกิจให้ทำนะครับคุณเนี่ยเข้าเงื่อนไขเขานะครับมีผู้ติดตาม1,000 คนนะครับให้ทำภารกิจนะฮะ100ก็ได้130นะได้160ไปเรื่อยๆนะครับนะให้ลงทุน200ก็ได้260นะครับ นะจนลงทุน500ได้เงินจริงนะครับได้เงินจริงช่วงแรกๆอ่ะได้เงินจริงอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็ชักชวนนะครับไปลง ให้กดลิงก์เข้ามานะครับในแพลตฟอร์มของมันเนี่ยนะครับให้ลงทุนนะครับ 5,000 นะครับก็ได้จริงๆครับนะได้จริงๆนะฮะเข้ามาช่วงแรกได้อยู่แล้วนะครับพวกมิจฉาชีพ คือกลอุบายมันเยอะนะครับ ลงทุนไปเรื่อยๆเห็นไหมมันก็ตายใจเด็กคนเรานะครับนะมันอยู่ที่ความโลภของคนด้วยนะครับนะฮะแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยมัน นะงานมันดีอ่ะนะครับ นะค่อยๆหลอกค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะครับพวกเราก็ อยากให้พวกเราระวังนะครับทีนี้ก็ลงทุนไปเรื่อยๆก็ได้ตลอดนะครับทีนี้แหละฮะ ทักเข้ามาอีกถ้าอยากได้เยอะกว่านี้กำไรถึง 60% นะครับให้ลงทุนเทรดหุ้นนะครับ ได้จนถึงลงทุนหลักแสนนะครับคิดดูดิ หลักแสนมันโอนมันกล้าโอนให้จริงอ่ะนะครับกำไรอ่ะโอนให้จริงๆนะฮะ ต่อไปสิครับ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆฮะ จนตายใจ ลงทุนไป 200,000 กว่า 200,000 กว่านะครับเอาละทีนี้มันเริ่มไม่ให้แล้ว เริ่มไม่ให้แล้วครับนะเราเริ่มนะผิดกฎนะครับนะในข้อมูลตรงนี้ไม่ถูกต้องนะครับต้องเสียภาษีนะครับเสียอะไรหลายๆอย่าง เสียไปเรื่อยๆ นะโอนไปอีก 400,000 ยังกดเงินออกมาไม่ได้นะครับต้องเสียค่านู่นค่านี่อีก จนถึงหลัก3 ล้านนะครับโอนไปโอนมา3 ล้านนะครับ จบเลยฮะ รู้เลยว่าตัวเองนี่โดนหลอกแน่นอนแล้ว มาโดนตอนท้ายนี่เองครับ นี่แหละครับมิจฉาชีพนะครับ แล้วจะตามที่ไหนล่ะทีเนี้ยเงินพวกเนี้ย มันไปถึงไหนแล้วอะ ตามกันยากมากฮะตอนเนี้ยนะครับ คือต้องบอกใครหลายๆคนนะต้องระวังไว้หน่อยนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับนะเดือนนึงอะครับเขาแจ้งมาเนี่ย700กว่ารายนะครับที่โดนแบบเนี้ย ภารกิจ ในช่องทาง TikTok เนี่ย นะผมถึงต้องมาเตือนให้พี่ๆระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่เล่น TikTok เนี้ยมีใครทักมาให้ทำภารกิจนู่นนี่นั่นหารายได้เสริมอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นความจริงครับไอ้แรกๆได้อยู่นะครับผมเข้าใจนะครับได้อยู่ นะถ้าเรารู้แบบนี้นะ แต่ทักมาแบบนี้นะ ซัดรอบแรกเลยทีเนี้ยจริงนะครับแต่จริงๆแล้วเราโอนก่อนอยู่ดี เราโอนก่อนอยู่ดี100 200เนี่ยเผลอๆมันไปเลยก็มีนะครับมันก็ไม่คุ้มนะครับอะไรที่โอนก่อนลงทุนก่อนเนี่ย เสียหายหลายๆแล้วครับก็มาเตือนภัยไว้แล้วกันครับผมเสียดายเงินมากๆครับนะตามข่าวเนี่ย3 ล้านกว่าบาท ไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหว